พี่สื่อมวลชน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
พวกเรามาจาก
Project Alpha ครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆค่ะผ่านคนผ่านช่วงเวลาการเข้าไปแข่งขันแล้วเออเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเอาตัวแทนหน่อย
ครับก็ความรู้สึกของพวกเรานะครับบอกเลยเลยว่าทั้งมีความสุขแล้วก็สนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับผม
ใช่
เป็นครั้งแรกเลยครับที่พวกเราเจอคนเยอะมากขนาดนี้ครับ ก็รู้สึกทำสำเร็จไประดับหนึ่งแล้วเนาะสำหรับพวกเรา
โล่งใจไปแล้ว
โล่งใจปอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ลงมาจากเวทีก็คือร้องไห้เลย
ใช่
ร้องไห้เลย
ใครน้ำตาแตก
ภูมิใจภูมิใจมากๆใช่
เป็นครั้งแรกของทุกคนครับ
มีใครแบบเสียน้ำตาบ้างไหมเห็นบอกมี
มี ยกไหม
เต็มเลยยกมือ
จริงๆก็ตั้งแต่เห็น วี ที อาร์ ตัวนะครับพวกเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจกับตัวเองทุกคนเลยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันมันไกลจากตอนแรกที่เราอยู่มากๆเลยครับ
ใช่ครับ
กว่าจะมาเป็น ยี่สิบเจ็ด คนเป็นยังไงบ้างคะมันต้องผ่านอะไรมาบ้างไหนใครเป็นตัวแทนบ้างได้ไหม
อ๋อก็ก่อนที่เราจะมารวมตัวกัน ยี่สิบเจ็ด คนเนี่ยเราก็ได้มีเข้าแคมป์ฝึกใน skill หลาย ๆ อย่าง แบบร้องเต้นแรปอย่างเงี้ยครับจนตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแบบทุกคนเนี่ยมี skill ที่พร้อมที่จะมาเป็นจ่าฝูง แล้วก็ทำให้รายการเนี่ยสนุกแล้วก็เข้มข้นน่าดูมากเลยครับ
ใช่ครับ
มีใครจะบอกได้ไหมว่าเออการเป็นไอดอลมันต้องมีอะไรยังไงบ้าง
ผม
ด้านไหนบ้างลูก
ผมคิดว่าไอดอลเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างรวมกันครับ ต้องเป็น all rounder ต้องมีศักยภาพในการร้อง การแรปแล้วก็บุคลิกภาพที่ดีครับ mindset ที่ดีด้วยครับ
ฝึกฝนใครมีอุปสรรคอะไรที่มันแบบอุ้ยกว่าจะผ่านไปได้มีไหมเออ
ผมเลยฮะ
ฟังหน่อยเป็นไงลูก
เรื่องการเต้นเนี่ยผมไม่ชอบการเต้นมาก่อนเลยครับ ก็ แต่รายการนี้มันทำให้ผมอยากที่จะเต้นขึ้นมาทลายกำแพงจากที่ไม่ชอบ กลายเป็นชอบขึ้นมาได้ ก็จากที่เต้นไม่เป็นก็เต้นได้ครับ ก็รู้สึกว่า ตัวเองทำได้ มาดูคลิปตัวเองเต้นก็ภูมิใจอยู่ครับ
อ่า
ใช่
ใช่ครับ
มีใครอยากเล่าอีกไหมคะ
ก็จะเป็นแนวแบบว่าแบบว่าเรียนไปด้วยแล้วก็เราต้องฝึกไปด้วยมันก็จะต้องจัดตารางเวลาชีวิตมากขึ้นแต่จากที่ไม่เคยมีตารางชีวิตใช่ไหมครับแล้วก็ต้องจัดตารางชีวิตว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังทำให้เราแบบมีระเบียบมากขึ้นในชีวิตครับ
ใช่
ใช่ครับ
ทุกคนก็จะมีหมดเลยครับ
แล้วการใช้ชีวิตกับเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ การใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ คือ จริง ๆ ตอนแข่งขันพวกเราแบบว่าจริงจังกันมากแบบทำโจทย์ทำ performance อะไรเงี้ย
ดู
ใช่แต่
แข่งขันกันนะ
แต่ว่าพอแบบว่าถึงแบบอ่านอกนอกนอกรายการคือพวกเราแบบก็เป็นเพื่อนกันแบบรักกันมาก
ใช่
พี่น้องกันปกติ
ใช่ ปกติเลยแบบ
เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัว
คือสนิทมากคืออยู่กันแทบแบบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบซ้อมด้วยกันตลอดเวลา ซ้อมซ้อมจนละเมอเป็นฝันนะฮะ ใช่ไหมออโต้
มีละ
มีละเมอด้วย ยังไงละเมอยังไงออโต้
ความสนุกยังไงบ้างในรายการเออเอาแบบ spoil นิดๆเผื่อให้แฟนๆแบบได้ไปติดตาม
อืมความสนุกนี่คือบอกเลยว่า รูปแบบรายการของเราคือเข้มข้นมากครับ ก็คือรายการของเรานะครับ ชื่อ Project Alpha ใช่ไหมครับ ก็คืออิงมาจากการที่อ่า
ธรรมชาติของหมาป่า
ใช่ครับธรรมชาติของหมาป่าจะมีการคัดเลือกหัวหน้าจ่าฝูงที่แข็งแกร่งที่สุด
ใช่
หนึ่ง ตัว ก็เหมือนกับรายการของเราครับ ที่จะคัดเลือกคนที่พร้อมที่สุด แล้วก็แข็งแกร่งที่สุด เพื่อจะขึ้นมาเป็นศิลปินไอดอลของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผม
ใช่ครับ
แค่แบบกฎกติกาก็น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่มีที่ไหนทำมาก่อนแน่นอนครับ
ใช่ครับ
นอกจากจะร้องเพลงได้แล้วหรือว่างานแสดงมีใครแบบสนใจอยากแบบเล่นโซซีลงซีรีส์บ้างไหมคะลูก
อุ้ยถึงถึงเวลาแล้วถึงโอกาสแล้ว
แล้วโอกาส
ฝากผลงานเลย
ได้ไหมอ่าได้
เปิดตัว
อ่า
เออ
หลังจากนี้ค่ะ ทุกคนต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง ต้องมีการแบบแข่งขันนะเพื่อจะเป็นอัลฟา
แน่นอนครับว่าในรายการเนี่ยจะต้องมีการทำ performance ให้ทุกคนได้เห็นกันแน่นอนครับ ซึ่งกฎกติกาเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้ในรายการเลยครับ เพราะว่ามันจะดุเดือดแน่นอน
ใช่
เพราะว่าพวกเราเองเนี่ยก็ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยเลยเหมือนกันนะ เพราะว่าแต่ละแต่ละอาทิตย์อะแบบเปลี่ยนไปหมดเลยแบบ
ใช่
กฎกติกาพวกเราแต่ละคนก็คือต้องแบบเตรียมตัวฝึกฝนแบบติดอาวุธให้ตัวเองฮะเพื่อที่จะพร้อมรับโจทย์แต่ละสัปดาห์ของรายการครับผม แล้วก็อ่าทำโชว์ที่ดี performance ที่ดีออกมาให้
ให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่ครับ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อยจะดูพวกหนูได้เริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับ ก็รายการ Project Alpha นะครับ จะเริ่มต้น on ต้นเดือนธันวาคมนี้ทุกๆวันอาทิตย์ครับอ่าเริ่มอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม เวลา
สองทุ่มครึ่ง
ครับ
ทางช่อง
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
ครับ
ครับ แล้วก็มาพบกันนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นจ่าฝูงตัวจริง แล้วก็อย่าลืมมาเจอพวกเราได้ที่รายการ Project Alpha ครับ แล้วเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
มองจากตรงนี้